สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเจ้า อุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง เจ้าตัวนี้นะครับ มันมีชื่อเรียกว่า Jump Starter นะฮะ ตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ วันนี้ที่จะมารีวิวเนี่ย จริงๆก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องของคุณสมบัติอะไรของเจ้าตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับ หลักๆเนี่ยเจ้าตัวนี้มันทำหน้าที่คือ เหมือนกับเป็น power bank นะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติในการที่จะ เอ่อเสียบตัวสายนะครับ เนี่ยฮะ สายที่เขาให้มาในชุดนะครับ ตัวสายที่ว่าเนี่ยก็คือสายตัวนี้นะครับ สายตัวนี้นะฮะก็คือสีแดงก็คือจะไปคีบที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ สีดำนะครับ ฝั่งสีดำก็จะเป็นขั้วลบนะฮะ แล้วก็หัวทางด้านนี้นะครับ ก็จะเสียบเข้ากับตัว power bank ตัว starter นะฮะ ตัว jump starter ตัวนี้นะครับ เนี่ยฮะ ก็จะเข้าที่พอร์ตนี้ นะครับ ลักษณะของมันก็คือใช้งาน ในกรณีที่ สมมุติว่า แบตเตอรี่รถของเราเนี่ยไฟมันอ่อนนะฮะ แล้วก็ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดเนี่ย ก็สามารถใช้แบตที่เป็น power bank ตัวนี้นะครับ นำไปคีบบวกลบนะครับ ที่ตัวรถ ก็จะสามารถสตาร์ทติดนะครับ ก็จริงๆหลักของมันเนี่ยนะฮะ มันก็คือทำงานเป็น power bank ที่ ตรงนี้เป็นสถานะของไฟนะครับ อันนี้มีไฟอยู่ สอง ขีดจาก สี่ ขีดเต็มก็มีอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อกี้สวิตช์ตรงนี้เป็นตัวเปิดปิด นะครับ ก็สวิตช์ตัวนี้นะฮะ ในกรณีที่อย่างกรณีเนี้ยมันดับไปนะครับ ถ้าเกิดเรากดทีนึง ก็จะติดขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดเราใช้ในการชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ย นะฮะ เพื่อใช้ในการพ่วงแบต จะไม่ใช่เป็นการ จะต้องมาเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเปิด แต่ถ้าเป็นการชาร์จเพื่อใช้งานเป็น power bank ก็คือชาร์จเข้ากับโทรศัพท์มือถือ นะครับ ผ่านสาย usb นะครับ เนี่ยฮะ ตัวนี้นะครับ ในกรณีนี้นะครับ สมมติว่าด้านนี้เราเสียบเข้าโทรศัพท์มือถือ นะครับ เราก็จะต้องมากดเปิดสวิตช์นะครับ แต่ถ้าเกิดเราพ่วงแบต นะครับ ก็เสียบตัวสาย นะฮะ เสียบตัวสายตัวนี้ นะครับ เข้าที่ตัว power bank แต่สวิตช์ไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับ ไฟมันจะจ่ายออกมาอยู่แล้วนะฮะ ไฟที่จ่ายออกมาสำหรับพ่วงแบตก็จะเป็น ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะวัดมิเตอร์ให้ดู แต่ว่า ถ้าเป็นกรณีที่ใช้เป็น power bank นะครับ ผ่านทางพอร์ต usb ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นกรณีผ่านพอร์ต usb ปกติ ไฟที่ output ออกมาเนี่ยจะอยู่ที่ ห้า โวลต์นะฮะ แต่ถ้าเกิดเราใช้ สายที่เป็นการ พ่วงแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ย นะครับ ผ่านพอร์ตนี้นะครับ ก็จะออกมาที่ประมาณ สิบห้า โวลต์นะครับ สิบห้า จุดกว่าๆนะครับ หรือประมาณ สิบสี่ จุดกว่าๆขึ้นอยู่กับว่าณขณะนั้นตัวแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยเรามีการชาร์จเต็มแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้มิเตอร์นะครับ จะใช้มิเตอร์มาวัดให้ดูนะครับว่ามันได้ไฟอยู่ที่เท่าไหร่ วิธีการนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ วันนี้คงยังไม่มีโอกาสได้ทดสอบว่าถ้าเกิดเราพ่วงแบตจริงๆเนี่ย มันจะพ่วงติดไม่ติดนะครับ แต่ว่า ผมจะให้ดูก่อนว่า ถ้าเกิดเรา มีการต่อ นะครับ มีการต่อตัว power bank ไว้นะครับ แล้วก็ ใช้ปากคีบเนี่ย นะฮะ อันนี้ผมคีบที่ ขั้วของ มิเตอร์ไว้นะครับ แดงกับดำ เนี่ยครับ เนี่ยครับ จะได้ไฟที่เป็น output ออกมาเนี่ยอยู่ประมาณ สิบห้าจุด สิบห้าจุดหนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง อะไรราวๆนี้นะครับ บางครั้งก็อาจจะได้มากกว่านั้นนะครับ ขึ้นไปราวๆ สิบห้าจุดแปด นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับที่ผมลองเทสดูนะครับ ก็ ก็ถือว่า แรงดันไฟที่มันออกมา สิบห้า โวลต์กว่าๆเนี่ย ยังไงก็สามารถที่จะ พ่วงแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ย ติดได้นะครับ ไม่น่ามีปัญหา เพียงแต่ว่าตอนนี้แบตเตอรี่ของผมเนี่ย มันยังพอสตาร์ทอยู่ สตาร์ทได้อยู่นะครับ ก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสได้ทดสอบจริงนะฮะ ทีนี้นะครับวันนี้ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยถามว่าตัว อุปกรณ์เนี่ยใช้งานได้ไหม นะครับ ถ้าวัดจากมิเตอร์เนี่ยคำตอบคือใช้ได้ นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้ทดสอบใช้จริงนะฮะ ทีนี้ในคลิปนี้เนี่ยที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็เพราะว่า อุปกรณ์ที่สั่งซื้อตัวนี้นะครับ ผมสั่งซื้อมาในราคา เจ็ดร้อยห้าสิบสาม บาท จากเว็บ Lazada นะครับ ก็จากร้านค้าที่น่าจะเป็นของทางจีนนะฮะ เพียงแต่ว่าเขามีสต็อกในเมืองไทยนะครับ เวลาจัดส่งก็ไม่ได้นานอะไรนะครับ สั่งซื้อเข้ามา แต่ประเด็นก็คือของมันมาเนี่ยไม่ตรงกับรายละเอียดที่ในเว็บเขามีการโฆษณาเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบรูปให้ดูนะครับ ว่ามันมีจุดที่แตกต่างกันนะครับ ในเว็บไซต์นะครับเขาจะมี เอ่อเป็นพอร์ตในการเชื่อมต่อเนี่ยนะฮะ จะแตกต่างกันเพียงแต่ว่าสีกับลักษณะของตัวเคสที่เป็น power bank เนี่ยมันคล้ายกันนะฮะ แต่ว่ามันไม่ตรงกันนะครับ สายชาร์จนะครับ ตัวนี้ที่มาเนี่ยจะเป็น usb นะฮะ เป็น usb นั่นหมายความว่าเวลาเราจะชาร์จไฟเข้าไปที่ power bank เนี่ย ตัวนี้ด้านนี้เป็น ด้านนี้จะเป็น Type C นะครับ เวลาชาร์จไฟเข้าไปเนี่ย เราก็จะเสียบหัวเล็กเข้าไปนะฮะ แล้วก็ด้านนี้ก็ไปเสียบเข้าอะแดปเตอร์ของโทรศัพท์มือถือนะครับ เพราะฉะนั้น Input Input ที่เข้าไปไฟจะเข้า ห้า โวลต์นะครับ แต่ว่าด้าน Output ของตัว power bank เนี่ย ก็จะมีให้เลือกก็คือมี ห้า โวลต์นะครับสำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตนะฮะ แล้วก็พอร์ตที่มียางปิดตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นพอร์ตที่สำหรับไปพ่วงแบตเตอรี่ หรือว่าเป็นพอร์ตที่มีไฟออกประมาณ สิบห้า โวลต์นะครับ สิบสี่ถึงสิบห้า โวลต์โดยประมาณ แล้วก็จะมีหลอด แอล อี ดี ที่เป็นไฟฉายนะครับ กรณีเป็นไฟฉายก็จะเป็นการกดค้างไว้ เนี่ยครับ กดค้างไว้แบบนี้นะฮะ เนี่ยฮะ ก็จะเป็นไฟฉายนะครับ ถ้ากดค้างไว้อีกทีนะครับ ก็จะดับนะครับ ส่วนไฟตรงนี้เดี๋ยวมันจะดับของมันเองนะครับ อันนี้ในกรณีที่ว่าเราเปิดเครื่องแล้วก็เสียบ usb เพื่อชาร์จมือถือนะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือคุณสมบัติเนี่ยลักษณะของตัวเครื่องคล้ายกันก็จริงนะครับ แต่อุปกรณ์ที่ให้มาก็มีความแตกต่างกันนะครับ อย่างในตัวเว็บที่เขาลงรายละเอียดไว้เนี่ย เขาจะลงว่ามันมีหลอด แอล อี ดี อยู่ด้านหน้าเนี่ยสามดวงนะครับ สามารถที่จะกดเลือกเป็นไฟฉุกเฉินได้นะฮะ แล้วก็สาย usb นะครับ สาย usb ที่เขาให้มาเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะเป็น usb ที่แยกออกมาเป็น สอง เส้น หนึ่ง ออก สอง นะฮะ เพื่อที่ว่าสายที่เป็น usb ด้านนี้เสียบตัวเครื่อง แล้วก็ด้านนี้จะแยกออกมาเป็นตัว Y เป็น สอง เส้นนะครับ เพื่อไปชาร์จกับตัวเครื่องโทรศัพท์มือถือ สอง เครื่องพร้อมกันนะครับ อันนี้เขาก็ให้มาผิดนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ให้เป็นแบบเป็นสาย Y อย่างที่ว่านะฮะ แล้วก็สายที่เป็นตัวนี้เนี่ยจริงๆเอ่อเป็นกรณีที่ใช้คู่กันกับเครื่องที่เป็น สำหรับสูบลมนะฮะสูบลมยางของ ล้อรถนะฮะแต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้ให้ปั๊มลมมานะครับอันนี้เขามีแต่ตัวสายที่เป็นสายแยกนะครับซึ่งโอเคในในในที่นี้ผมเข้าใจว่าในชุดนี้ราคาประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทเนี่ยมันไม่มีปั๊มลมก็ถือว่าโอเคนะครับอันนี้ถูกต้องนะฮะเพียงแต่ว่าตัวเครื่อง รายละเอียดเนี่ย เขาให้มาไม่ตรงนะครับ หนึ่ง แอล อี ดี เนี่ยมันขาดไปนะครับแล้วก็ยี่ห้อที่ลงไว้ในเว็บ ยี่ห้อก็จะระบุว่าเป็นยี่ห้อ Sabo นะครับ S A B O อันนี้ไม่ใช่นะครับเป็นเรียบๆเนี่ยฮะ เป็นเรียบๆไม่มีบอกว่ายี่ห้ออะไรนะครับก็มีสเปคบอกนิดหน่อยตรงนี้นะครับ ความจุเขาบอกว่า หนึ่งหมื่นแปดร้อย มิลลิแอมป์ นะฮะ ก็เป็น Input ห้าโวลต์ สอง เอ หรือ เก้าโวลต์ สอง เอ นะครับแล้วก็ Output คือ ห้าโวลต์ สอง เอ นะฮะแล้วก็มีเป็น Jump Starter ก็คือ ผ่านตัวพอร์ตที่เป็นสาย ปากคีบแบบนี้อันนี้ถูกต้องนะครับแล้วก็เชื่อว่าคงใช้งานได้ละครับเพียงแต่ประเด็นคือสเปคมันไม่ตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ได้มีการถามแชทไปทางคนขายดู นะฮะก็สรุปว่า เขาอ้างว่าเขาส่งผิดรุ่น นะฮะ เขาก็บอกว่าสามารถคืนได้แต่ว่าประเด็นคือการคืนเนี่ยมันก็ต้องเสียเวลาแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีค่าใช้จ่ายในการจัดส่งคืนด้วยหรือเปล่านะครับแต่ผมก็คิดว่า ตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าไม่คืนก็ได้นะครับเพราะว่า วัดจากมิเตอร์ไฟอะไรทุกอย่างเนี่ย มันน่าจะใช้งานได้แหละนะฮะเพราะว่าจุดประสงค์ของผมเนี่ย ตั้งใจว่าเอามาเป็นสำรองสำหรับกรณีที่ แบตเตอรี่รถยนต์เราเนี่ยมันอาจจะเสื่อมนะครับ เราก็จะต้องมีอย่างนี้ติดไว้สักนิดหนึ่งนะครับจะได้สบายใจว่าถ้ากรณีที่จะต้องพ่วงแบตเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้พ่วงนะครับ แต่เนื่องจากผมสอบถามทาง คนขายไปนะครับทางแชทเนี่ย หลังจากที่สอบถามแล้วบอกเขาว่ามันไม่ตรงกับรายละเอียดที่เขาลงไว้ในเว็บนะครับ เขาก็ตอบกลับมาเพียงแค่ว่า สามารถคืนได้นะครับผมก็เลยถามไปว่าแล้วถ้าเกิดผมคืนไปเนี่ยก็จะส่งตัวที่มันตรงรุ่นกลับมาให้ใช่ไหมก็ปรากฏว่าไม่ได้ตอบนะครับ ก็เลยเข้าใจว่าจริงๆคือ เขาคงจะขายแต่แบบนี้แหละนะครับเพียงแต่ว่าเอารูปสินค้า ที่มีสเปคที่สูงกว่าเอามาลงนะครับ ก็เพราะฉะนั้นในที่นี้เดี๋ยวผมก็คงจะคงจะส่งคืนไปนะครับเพราะว่า จากเดิมที่ตั้งใจว่าจะรับเอาไว้ใช้เนี่ยก็คงจะต้องส่งคืนไปแหละเพราะว่าเนื่องจากราคาประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทเนี่ยถามว่ารับได้ไหมก็รับได้นะครับเพียงแต่มันก็มีราคาตัวเลือกที่ถูกลงมากกว่านี้ก็มีนะครับประมาณสัก สี่ร้อยกว่าบาทนะครับแล้วก็สามารถที่จะพ่วง แบตเตอรี่รถยนต์แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวตัวนี้คงส่งคืนเข้าไปแหละนะครับ แล้วก็ ทำเรื่องการ refund อะไรผ่านหน้าเว็บไปนะครับ ก็มาฝากเอาไว้นะครับสำหรับคนที่ กำลังมองหาพวกอุปกรณ์ในลักษณะแบบนี้นะครับ อาจจะไปเจอ อุปกรณ์ที่เขาลงรูปที่เหมือนกับน่าจะมีฟังก์ชันที่ดีกว่านะครับ แต่ว่าพอได้รับของแล้วเนี่ย มันแค่ใกล้เคียงกันนะครับ option พอร์ตอะไรบางอย่างไม่ตรงกันนะครับ ก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หรือว่าพวกที่ใกล้เคียงกันนะฮะยังไงก็เวลาสั่งซื้อออนไลน์ก็ต้องอาจจะต้องดูรีวิวประกอบนิดนึงนะครับ อันนี้ผมก็เลยทำคลิปมาแจ้งให้ทราบนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ